สบายดีพี่น้องตอนนี้กัอยู่กับบ้าฝนเนาะวันนี้บ้าฝนจะฝ่าพี่น้องไปเลาะไปสมเบิ้งบรรยากาศบ้านหอยอังเนาะตอนนี้บ้าฝนก็ไกลจะมาฮอดบ้านหอยอังไงเนาะทางล้างบ้าฝนนี่ก็เป็นอ่ตัวเมืองเนาะเป็นตัวเมืองซึ่งมาบ้านหอยอังกะห่างจากตัวเมืองกับประมาณห้าหอยป้าหาหอยป้ายเมตรเนาะอ่าตอนนี้เรากะจะไปที่บ้านหอยอังเนาะ ไปเบิ้งบรรยากาศของบ้านหอยอังเนาะพี่น้องบ้านนี้เฮาไปกันเลยเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศบรรยากาศภายในภายในบ้านเนาะทางนี่ก็ยังเป็นทางทางดินแดงอยู่เนาะเป็นทางดินแดงอยู่ ันนี้ก็เป็นทางเขาคายทหารเนาะทางเขาคายทหารสองข้างทางนี่ครับส่วนใดก็จะเป็นเหอนคองอส่วนเฝ้าเราหลุมเฮาส่วนบา่าอ่าโตทางเทิงฝุ่นเนาะโตที่เวมองเห็นอยู่เทิงพุ่นอันนั้นแม่นอัน,นบานคองส่วนเฝ้าคือหมู่เนาะ บางส่วนกนะเฟิ่นขึ้นตังเหินอยู่เถิงฟูพุ่นแห่เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปเหินอยู่เถิงฟูพุ่นถ้าหากฟี่น้องจะให้เบ้าฝนไปไทยบรรยากาศบานได้กะคอมเมนต์มาอยู่ใต้คลิปวิดีโอของเบ้าวฝนนี่เลเดี๋ยวบ่าฝนจะหาอะโอกาสไปไทยมาให้ทุกคนในเบื้องในสมนํำการเนาะ ทางเส้นนี้กับไปฮอตเบียดคนในฟินองเลยบานสุดท้ายของเมืองกวนนี่กาบ,บานแดนดินเนาะบานแดนดินเอ็นบ้าบานแดนดินแต่ว่าสำหรับบานหอยอังนี่กาสีสุดประมาณนี้แหละสุดประมาณนี้เดี๋ยวเขาจะเดียวขึ้นเบื้องท้ายมือของเขานี่เนาะเดี๋ยวเขาจะขึ้นโสมบรรยากาศทางเทิงคนเนาะมันจะเห็นวิวงามบรรยากาศทางเทิงคณ จะขึ้นไปอ่ะเส้นนีเบ่งโอ้ถางนี่กะทาฝ้นตโต๊ะนี่กะมือยู่เลย ็มายู่ทีบ้านหอยอังเนาะเาจะมาโซนทางเป็นเบืองของโซนเฝ้ากระมุเนาะ,อะตอนนี้เขาจะยางขึ้นไปทางเถิงฟนเนาะขึ้นเลาะไปเบิงบรรยากาศภายในบ้านของเฟงนเนาะทางนั่งก็เป็นบรรยากาศของตัวเมืองเนาะเป็นบรรยากาศของตัวเมือง เดี๋ยวเราจะเลาะขึ้นเบิง้งอ่ะฝ่ายในบ้านเนาะฝ่ายในบ้านสบายดีโอ้หนังตาเล็ดเนาะโอ้ฮีดาวอวะนี้โอ้ปุ๊กเลยเนะยาะจะฮีดีเนาะ ฟ้าแลบเสกอขักว่าเนาะหนังตากแดดเอดตโต้างบ่เนี่ยบ้าทนี้เหื่นก็จะอยู่ห่างห่างนนึงญญเนาะอยู่ห่างห่างนนึงเบื้องจากการตังเหื่นเนาะ ลังนึงโฟฝนลังนึงโยฟีเนาะมันจะบอยู่ติดกันเนาะแล้วก็เหินทางค้างเหินก็นมีป่าไม้เต็มไปหมดเลยโอ้ถาฟาฟาฟ้าฟ้าฝนฝนตกนี่เนาะฝนตกนี่มันขึ้นยากโอ้ลดขึ้นนี่น่าจะขึ้นบุได้เนะาะถ้าฝนตกบรรยากาศตัวเมืองเนาะทางนั้น โซนนี้มันจะมีน้อยลังคาเหินเนาะเพราะมันจะมีทางขึ้นทางนั้นเนาะทางขึ้นทางนั้นอีกบ้านนี้ก็จะมีแต่ป่าเนาะเบิงตามสภาพของบานเนาะเหินมันก็จะมีน้อย เห็นแต่เด็กน้อยเนะะาะผมว่าผู้ใหญ่นี่บุคคยเห็นเนาะเขาจะไปเวียกไปงานมัน้งูฟ้าปลาไมออมหอบบานเนาะ โอ้ไปเอล์หนาวบอบุหนาวอันนี้น่าจะเป็นเลาเขาตี่พี่น้องบอนไซเขาตี่นี่ เดี๋วาจะเลาะขึ้นไปทางนั้นเนาะโซนนี้มันก็จะน้อยเหินีินอ้องเหินมันจะน้อยโซนนี้อันนี้ก็น่าจะเป็นเราเขาเนาะใบใส่เขาหมุ่งด้วยยาขาเนาะ ô oh, mì cay này phi động mì cay này sẽ vay đi hoa ăn nó <laughs> pha lê sẽ có hoa ăn pha vốt cả, cả áo nữa เหินแบบต่ําๆเนาะพນ่น้องเหินต่ําอ่าฟืนเหินก็เกือบจะจุดินน่าจะสุดเลยพี่นองเฮือมันก็จะบ่มีหลายเนาะสํหรับโซนนี้เนาะ โอ้เฮือนมุ่งโดยหญาาา้าข่านะถ้าฟาเลทนี่มันน่าจะเย็ยนดีพี่น้องน่าจะเย็ยนดีอยู่เพราะมุงมุงหญ้าขาเด้ทางนี้ฟันมุงสังกะสีเนาะมันจะมีโซนทางเทิงเนาะมันก็มีอยู่กับม่แต่ก็มีอันคนลาวาวลุมเนาะาวลุมปอนอยู่นํากันแต่ว่าโซนนี้จะเป็น sổn không sản sổ phao của mụn ạ <laughs> <laughs> băng đi nọ, ván đi nó và nên khuẩn ban đấy nó không phải hay làm ไปซอกลูวอ๋อไปไปสอนเลยไปสอนอยู่ทางเดิมมามีน้ำมาทางนี้อันอ๋องน้ดิเออตังน้ำดิค่ะไปทางเดิมไปทางไหนอ้ยยางคือทางนี้ไปหอน้ำดิโอ้กน้าซีดไปฟองน้ำข้างน้ำดิ ป้องนำขวางได้ทางนี้นะไกลบอกไปนำขวางขันไปทางนี้ยางไป้ไกลปันเลยสองั่วโมงสองโมงไปนำดิกกับทางนี้นะนำดิกเดกไกลอบอกอ้เขยงเล็อ,ลอ้ขอบเจ้าไ, <c oughs> ไปซีเขามาบ เดี๋ยวไปหาดิกน้ like <Okay. S 1> อยอยู่นี่นะบอกข้าลงบอกข้าเจ้าลงเอาขนมหน่อยนะซื้อขนมมาตอนเนาะดิกน้อยกินบอกขนมบอกินขนมแหละกินบอกเอาบอกขนมหืมบอกเอาขันเอาแล้วนำมา ขนมยุ่รถเดินไปเอาขานมไปบบาไปมาเลยนั่งนี่ดิ้น้อยมาทางล้างนี่เนาะมามามาอยากกินขนมเ่ย เລະເຂົ້າຮົเຮຽນບໍ່ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າຮົງຮຽນບໍ່ເຂົ້າເອີ້ເຂົ້າເຂົ້າຮົງເດີ້ແລຮ1 so, like to to I, 2 3 4 <'s> 1ເຂົ້າ1 Phụ chào báo bỏ Hê Máu Láng sẽ để mử đi đây Mử lắm bà nè ô Ok bỏ. Hả? <laughs> <laughs> má Phương Phở bà bời đà đó mà ao. Má bọ. Má áo, má áo. lắm thế nha không, áo, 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 áo hả? Cái người anh vừa lái nào mà mạo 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 mà mạo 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 เอไปเลยซะไล่เม็ดแหละไล่เม็ดทุกคนแหละนางอีนั่นเด้ยอีน้อยเด้ยมาบ่เอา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 ไปเลยซะอะโอ้ฝั่งใหเดี๋ยวแบเอาขนมมาเฮ้ะ หล่เม็ดหลยยังเผยห้ไร่เลยไล่เม็ดเลยน่เอาขนมเหือยังฟังท้ายเนาะเพื่อจิเอาอันนี้น่ะขอบเจ้อเลยปันแถมูเลยนี่ปันนวดเด้ปันนวดเด้ chép bọ <laughs> có... có... đây ở phan thử mua này หงเหียนยะถ่าเดอหงเหียนเป็นเนยฮะหอดท้องเดอหงเหียนบ้านหอยอ้างนี่หอดท้องหอทงะหาละอนุบาลผมมีเนาะทางนี้เนาะมีอนุบาลก็มีหอดอนุบาลสามอนุบาลสี่น้างี้าหน้า่เว่าใครจ็ดมันยมเจ็ดมัธยมเลอ๋อ อยู man, uh ่เ huh. ข uh ือเมืองปัน huh. uh ี huh. uh ้ขอเฮ็ดเนาะบว่อันีเล็กน้อยก่มีคนอานนี้เอีเขาไฟมายลหนึ่งชอทไฟมันดูเขาแยงน้อยนอยเฮงเตยำหน้าวขาพนอยู่อยู่เต่งนี่คือว่าเฮ็ดมีเอโกนเขาเฮ็ดอันเดียพิงไฟล่าหเลาอ่า กาสีข yeah. <can> ้อจบคลิปเพียงซันนี้เนาะพี่น้องอ่ากาีมีประมาณนี้สําหรับบรรยากาศภายในบานหวยอังเนาะสําหรับโซนของสวนเฝ้าคือมุก่อนอื่นกาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้เนาะเพื่อเป็นกําลังใจในการสร้างคลิปต่อไปอ่าเดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปทายอ่าได้ไล่บ้านให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนํากันเนาะ